เกมด้วย
คลิปหน้าเชิญอีกนะคะ
แต่ยากยาก
เดี๋ยวขอขอแนะนำขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกคน คนนี้ชื่อจุ้ยนะคะป้าป้าทั้งหลาย อันนี้พี่หัว อ่านฟังนะ เดี๋ยวจะแนะนำทีเดียวนะ พี่ตุ้ม พี่หัว พี่โย ป้าอ๋อย
โอ้โหเร็วทำไมเรียกพี่โจ
อันนี้โอ้ยเร็วไปมาก พี่ตุ้ม พี่ตุ้ม คนนี้พี่ตุ้มใส่แว่นใต้ถุนค่ะ
ตุ้ม
พี่ตุ้ม อันนี้พี่หัวรู้ใช่ป่ะพี่หัวใส่คิ้ว
พี่หัวสวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่ง
บ้าโจก
พี่โจ
อ่าอันนี้พี่โย
แม่สวัสดีพ่อแล้ว
แล้วก็เอ่อพี่ตามรู้กันแล้วใช่ไหมพี่ตามพี่ตามสถานี อันนี้ก็เป็นป้าอ๋อยป้าอ๋อย อันนี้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 น้องโอรุจิราทำงานโตโยต้า อันนี้สองคนนี้เป็นพยาบาลเอง
หมอ
นี่ชื่อตอง
พี่ตองเป็นหมอ
ตองเป็นหมอนี่เป็นพยาบาลชื่อเอ๋ อันนี้เปิ้ลใต้ถุน พี่หมูแดง
อ่า
อันนี้น้องแอมเป็นพีเจอยู่สถานี
แอมสวัสดีค่ะ
แล้วก็มีเอ่อ พี่นกน้อย อันนั้นน้องโจ้เป็นเป็นสมุนพี่นกน้อยอีกทีนึง อยู่สถานีเหมือนกัน แล้วก็นี้หน่องแค่คนข้างหัวใจชื่อหน่อง
น้องเป็นสับเปลือ เป็นสับเปลือ
เป็นมหาโจร อันนี้สามีดิฉันเองค่ะออมสิน
ว่าแล้ว
ออมสินสามีดิฉันเองค่ะ
แล้วดิฉันนะคะ ดิฉันนะคะ
เออแล้วก็จุ้ยพีเจจุ้ยพีเจจุ้ยไปแล้วคนแรกเลย
คนแรก หน้าแก่
อันนี้มิก
อืม
บอส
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 <laughs>
อันนี้มิส
ใคร ออมสินอยู่สถานี
ถ้าเรียกชื่อเล่นไม่ไม่ออกมีชื่อจริง
อัคราพี่พี่พี่หมูแดงไม่รู้จักหรอก ลำพึงแห่งปทุมค่ะ อ่ะอ่ะเร็วรางวัลต่อไปค่ะรางวัลต่อไป
มีจะมีรางวัลอีกสามรางวัลสำหรับคืนนี้จริงๆมียี่สิบกว่ารางวัลแต่เราจะค่อยๆทยอยแต่ว่าสามรางวัลนี้ขอให้เราช่วยคิดว่าจะเล่นอะไรกิจกรรมอะไรยังไงถึงจะได้
อ้าวแล้วที่บอกเมื่อกี้สติกเกอร์แปะอีกไม่มีแล้วเหรอ
อ๋ออันอันมีอีกแต่ว่าอันนั้นเป็นของที่กำหนดไว้แล้วสำหรับพรุ่งนี้